สวัสดีครับวันนี้ผมภู Skyline Channel ครับผมวันนี้ผมมีเรื่องจะมาประกาศแฮะประกาศแฮะถูกแล้ว ก็ ผมมีเรื่องจะประกาศก็คือเกี่ยวกับช่องผมที่ปกติช่องผมทำเกี่ยวกับ Minecraft อยู่แล้วใช่ไหมเออเกี่ยวกับ Add-on Minecraft เงี้ยคือช่วงนี้เว้ยคือแบบ มันไม่ค่อยมี Add-on อะไรให้ลงแล้ว ก็คือ ช่วงนี้มันใกล้จะเปิดเทอม อาจจะเปิดกันพรุ่งนี้ก็ได้อ่าสิบเจ็ด พฤษภาคมแล้วก็ เกือบ มันยังไงอะคือ มันไม่ค่อยมี add-on ลงเลยแล้วปกติผมทำคลิปเงี้ย ซึ่ง ผมไม่ได้มาปิดคลิปอะไรทั้งสิ้นไม่ได้ปิดช่องอะไรทั้งสิ้น แต่ว่าผมจะมา ทำให้ ช่องเราเปลี่ยนไปเพราะเราเดินทางมาค่อนข้างไกลมากแล้ว คือ ผมจะเปลี่ยนช่องเราเกี่ยวจากเกมที่แบบแจก add-on Minecraft เปลี่ยนมาเป็นการเล่นเกมแบบ cast เกมปกติ ก็ ถ้าใครรักผมและชอบผม อย่าลืมมาดูนะครับผม ก็ See you again goodbye ครับผม ขอให้โชคดี